กัมพูชาเคลื่อนไหวหนักหน่วงขึ้นทุกทีโดยใช้พระแม่ชี นักเรียนแม่บ้านขึ้นมาร้องเพลงปลุกใจ แสดงสัญลักษณ์ความเป็นเจ้าของพื้นที่ที่ปราสาทตาเมือนธมมีการเคลื่อนไหวทางทหารบริเวณชายแดนในลักษณะต่างๆ ปฏิบัติการจิตวิทยาทางโซเชียลมีเดียการประกาศของผู้นำและการเคลื่อนไหวของราษฎรกัมพูชา ในญี่ปุ่นเกาหลีและอเมริกาเพื่อเรียกร้องให้เป็นคดีศาลโลก เป็นไปได้ที่กัมพูชาจะฟ้องศาลโลกเพื่อเอาเกาะกูดและดินแดนอื่นๆ มันเป็นวิถีทางเดียวที่เขาจะได้ดินแดนไป ถ้าประเทศไทยปฏิเสธศาลโลกไม่ยอมขึ้นศาลโลก มันจะเสียดินแดนได้ยังไง อย่าลืมว่าการขึ้นศาลโลกคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของประเทศไทยคือฝรั่งเศสไม่ใช่กัมพูชา ฝรั่งเศสจะช่วยกัมพูชาทุกวิถีทางให้ชนะคดี รัฐบาลอย่าฟังกระทรวงการต่างประเทศเด็ดขาด